ครับก็นะครับสวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ตามสัญญานะครับวันนี้คัดพิเศษเลยนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยวันนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับทีเด็ดเลขเด็ดแอปเปิลนะครับชุด3ตัวตรงนะครับหลายคนขอกันเข้ามานะครับบอกว่า Apple ไหนๆก็ไหนๆคัดมาเลยวันนี้ก็เลยจะคัดให้นะครับแล้วก็ชุดนี้ใช้งานจริงนะครับเนี่ยที่กำลังจะลงวันนี้ให้กับสมาชิก ฉะนั้นวันนี้น่าจะมีโอกาสนะครับได้ส่งตัวเลขใครที่ยังไม่ได้ add เข้ามาเนี่ยนะครับสามารถที่จะ add เข้ามาได้เลยนะครับ @ap7 นะครับของ @ap7 ก็คือเข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับ Apple มาคุยกับ Apple ได้เลยเนาะอยากได้ในส่วนของเลขอะไรตัวไหนประมาณไหนนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะหาลอตเตอรี่กันหรือว่าหาแนวทางกันไปมากพอสมควรแล้วฉะนั้น วันนี้ผมก็เลยจัดชุดใหญ่นะครับให้กับสมาชิกก็คือชุด3ตัวตรงนะครับ สำหรับหวยสูตรนี้เนี่ยนะครับได้วิเคราะห์เจาะกันไป ต่างๆนานาแล้วก็ เป็นชุดที่ดี นะครับแล้วก็เป็นชุดถึงแม้ว่าชุดเนี้ยนะครับ เป็นหวยนะครับเพิ่งจะเดินมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ3งวดแต่ว่าสูตรเนี่ยนะครับต้องทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับเห็นแล้วอึ้งนะครับเพราะว่าหวยออกมาสวยเหลือเกิน ไปดูหลักร้อยกันเลยนะครับ ผม นำหลักร้อยนะครับโดยการใช้เลขหลัก10นะครับบวกกับ หลักหน่วย3ครั้งนะครับแล้วก็ใช้หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ 6 38นะครับ18บวก5นะครับ เป็น23นะครับ23บวก7นะครับก็เป็น4 30นะครับ เรานำเลข0มาเลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ชุดหลัก10นะครับ หลัก10ของเราก็คือร้อย หน่วยนะครับไม่ใช่นะครับใช่นะครับ100บวกหน่วยบวก5นะครับ6บวก3เป็น9 9บวก5เนี่ยนะครับเป็น14เราก็ใส่เลข4ไปเลยครับให้นำเฉพาะตัวหลักหน่วยนะครับ ต่อไปก็จะใช้เป็นส่วนของชุดปักหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเนี่ยผมใช้9บวก1นะครับเป็น10 10บวก1นะครับคงที่ เป็น11เห็นไหมครับ เราก็ใส่เลข1ไปเลยครับ แล้วก็ เม็ดเดียวนะครับทีนี้ หลังจากที่เรานะครับคำนวณออกมานะครับ 041 นี่คือหลังจากที่เราดูจบนะครับก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ ตามนี้ ตามที่ผลงานของเราเนี่ยนะครับคำนวณออกมาแล้วได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องเชื่อมั่นในส่วนของตัวเลขด้วยนะครับอย่าสับสนฉะนั้นงวดนี้นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่เป็นงวดที่1นะครับ041ตรงๆเลยนะครับ ไปดูต่อนะครับว่าสูตรเราจะเดินกี่งวดนะครับ3บวก4เป็น7นะครับ7บวก4 11 11บวก7เนี่ยนะครับเป็น18 0บวก1บวก5นะครับเป็น6 0บวก0บวก6บวก1นะครับเป็น7นะครับ เห็นไหมครับฉะนั้น Apple ก็คำนวณให้อีกนะครับก็คือหวยเม็ดเดียวอีกแล้วนะครับในงวดนี้ เป็นไงครับเม็ดเดียวเรานะครับผมได้8 6 7นะครับ ก็เป็นงวดที่2นะครับหลังจากที่สูตรเนี่ยนะครับเดินมานะครับ ผลที่ได้นะครับ8 6 7เราก็ไปดูว่าออก8 6 7ตามที่เรานะครับคำนวณมานะครับ ฉะนั้น2งวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับชุด3ตัว เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูชุด3ตัวในงวด ล่าสุดนี้เองนะครับว่าจะเข้าหรือจะหยุดนะครับเพื่อที่จะได้นำสูตรนี้นะครับเดินต่อในงวดประจำวันที่16นั่นเองนะครับ73นะครับ21นะครับ21บวก6นะครับเป็น27 7บวก2เป็น9 9บวก7นะครับเป็น16นะครับ เราได้6นะครับแล้วก็หลักสิบของเราก็คือเหมือนเดิมนะครับ5บวก5นะครับเป็น10 8บวก7บวก5นั่นเองนะครับ ในทีนี้ไปดูการที่หลักหน่วย7บวก8นะครับเป็น15บวก1เข้าไปนะครับ ก็ได้16ฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของเลข3ตัวตรงนะครับชุด ล่าสุดของเราก็ฟาดไปที่เม็ดเดียวนะครับ6 0 6เห็นไหมครับ ก็มาตามที่ไอเปิลเนี่ยนะครับวิเคราะห์ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราเข้าสู่ในส่วนของงวด ที่4นะครับนั่นคืองวดที่4แล้วเพราะว่าหวยชุด3ตัวตรงเลยนะครับถ้าเดินมาถึง3งวดเนี่ยนะครับงวดที่4ก็จะต้องพิเศษนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าหวยมีโอกาสมาเนี่ยก็ประมาณ 80% ส่วน 20% เนี่ยก็คือ นะครับมันน่าจะครบตำแหน่งหลักของเขา เนาะ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเล่นพอประมาณนะครับกำลังใจให้ทุกคนร่ำรวยทุกท่านนะครับที่กำลังชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะจุดประสงค์ร้ายหรือจุดประสงค์ดีนะครับกับตัวแอดเปิลแต่สิ่งที่ผมให้เนี่ยผมก็ยังอวยพรให้ทุกคนโชคดีในงวดประจำวันที่16ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ไปดูนะครับ ผลรางวัลที่ได้นะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ199606นะครับ แน่นอนนะครับ บนโลกนี้นะครับทำไมนะครับไม่มีใครที่จะ <coughs> ดีนะครับกับเราเสมอไปเลยก็ทุกคนนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวเรียนรู้นะครับเรียนรู้ตัวเองได้นะครับมันก็จะดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งนะครับเราไม่ ถามว่าอยู่คนเดียวนี่มันดีนะครับเพราะว่า คือหนึ่งเราไม่ไปวุ่นวายกับ คนอื่นนะครับเพราะว่าเรา ไปก็เจอแต่ปัญหานะครับเจอปัญหาแล้วก็เจ็บมาคิดในหัวสมองของเรานั่นเองมันสามารถที่จะทำให้เราเครียดได้นะครับ แต่หากว่าเราไม่คิดอะไรในการ เราอยู่คนเดียวเราไม่คิดอะไรเนี่ยส่วนมากก็จะมีความสุขนะครับ แต่ถ้าหากวันหนึ่งเราคิดในส่วนที่มัน อะไรที่มันมาหนักหัวสมองเรานั่นนะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับรู้สึกท้อหรือว่า น้อยใจในทุกอย่างหนึ่งฉะนั้นเหมือนกันนะครับผม กับการซื้อหวย นะครับ9บวก7เป็น16 16บวก8นะครับเท่ากับ24ใส่เลข4ครับ6 3 18 8บวก9เป็น17 7บวก7เป็น14นะครับซื้อหวยเหมือนกันนะครับ การซื้อหวยเนี่ยนะครับหากว่าเราตาม นะครับอาจารย์ท่านใดเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะตามอาจารย์ท่านนั้นอันนี้จริงเรื่องจริงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยนะครับ อาจจะตามผมแอปเปิลเนี่ยนะครับก็ ต้องตามเลยเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับถ้าหลุดแล้วไม่มีโอกาสที่จะหลุดได้ถึง3งวดจริงๆนะครับเต็มที่เลยนะ2งวดนะครับ คือมันต้องมีที่ไปที่มาอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ นะ หากเรามัวพะวงหน้าพะวงหลังว่าสับสนเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เราพลาดได้นั่นเองนะครับบางคนตาม พอนะครับมาตามงวดเดียวหลุดก็ไปเลยก็มีนะครับ6บวก4เป็น10 10บวก9 19 19บวก1นะครับ9บวก1เท่ากับ20นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับผมแอปเปิลนะครับให้เม็ดเดียวเลยในงวดประจำวันที่16เนี่ยนะครับ ถูกอกถูกใจใครหรือไม่นะครับ ผมมั่นใจเลยว่าผมชอบนะครับ ฉะนั้นเม็ดเดียวนะครับตัดเล่นด้วยนะครับ2ตัว บนโลกนี้ไม่มีใครทำอะไรเราถูกใจกันไปซะทุกอย่างนะครับอย่างเช่นผมเป็นนักคำนวณอาจารย์เนี่ยนะครับก็มีทั้งคนรักนะครับก็ต้องมีคนเกลียดแน่นอนนะครับนั่นคือ กงกรรมกงเกวียนของมนุษย์นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับมีความดีและก็เปิดใจในความบริสุทธิ์ของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ เข้ามาหาสู่กันเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรหยิบจับอะไรมันก็จะเหมือนแบบว่ามัน คือคนเราเนาะนะครับการทำดีนะนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่าเนาะทำดีหรือทำยังไงนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะแนะนำด้วยนะครับทั้งวาจาการพูดและก็ สูตรตำราหวยนำมาฝากให้เหมือนเดิมนะครับเอาละครับ งวดที่1คำนวณได้041นะครับออก041แล้วก็งวดที่2นะครับได้867นะครับก็ออก867ฉะนั้น งวดล่าสุดของเรานะครับคำนวณได้606และก็ออก606 16 กันยายนนี้แอดเปิลนะครับก็คำนวณให้กับสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลที่ได้นะครับก็คือ4 7 0 นั่นเองนะครับเอาละครับไม่ว่าจะคิดดีคิดร้ายครับผมนะครับท่านที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับขอให้ท่านถูกหวยแล้วกันเนาะคิดดีได้ดีคิดชั่วได้ชั่วนะครับความดีนะครับมันไม่มีใครที่จะ ไอ้นี้ได้นะครับเชื่อผมเถอะนะครับทุกท่านจะสำเร็จมรรคผลแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ